กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่วันนี้ก็มีเกมใหม่มาแนะนำนะฮะเกมใหม่นี้ก็เคยเปิด CBT ไปแล้ว แต่ตอนนี้มันเปิดจริงแล้วนะฮะก็เป็นเกมชื่อว่า Labyrinth นะ of Luna เป็นเกม CN นะเซิร์ฟ CN เปิด Open Beta แล้วครับทั้ง iOS และ Android นะฮะเดี๋ยวเกมเนี้ยมันจะ คือต้องโหลด CN นะโหลด taptap CN มานะถ้าเป็น TapTap Global มันจะไม่มีเกมให้โหลดนะมันจะเขียนว่าลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อนๆต้องโหลดนะฮะ taptap CN นะฮะ นะฮะถึงจะมีชื่อเกมโหลดแต่ผมเอาภาษาจีนนะชื่อเกมภาษาจีน วางไว้ให้ข้างล่างใต้ description แล้วก็เกมเนี่ยมันต้องต่อนะฮะ มันต้องต่อ VPN ด้วย ผมลองแล้วต่อ VPN ไม่ได้นะต้องต่อ VPN ถึงจะได้นะ ล็อกอินด้วย guest นะฮะแล้วก็เบอร์ไทยนี่ผมทำไม่ได้นะมันไม่ส่งข้อความมานะก็ ใครทำก็ต้องทำตามนี้นะหนึ่งคือต้องโหลด CN นะฮะ taptap CN มาแล้วก็เอาชื่อภาษาจีนเนี่ยไปวางใน CN นะก็เห็นชื่อเกมนะก็ดาวน์โหลดมา ถ้าไม่ต่อ VPN ผมลองแล้วนะเข้าไม่ได้นะจอมืดนะฮะ จอมืดทันทีครับผม จอมืดจอดำเลยนะ ชื่อก็ภาษาจีนนะอะไรก็ได้ใส่ไปก่อนนะเกมนี้ภาพสวยนะ ผมเคยแนะนำมาอยู่ช่วงแบบช่วงหนึ่งนะที่เขายังไม่เปิด นะเป็น CBT นะครับผมแต่ทีนี้พอมันเปิดแล้วนะฮะ ภาพอย่างสวยเลยแหละนะเล่นไม่ค่อยยากครับเล่นเข้าใจง่ายถึงเป็นภาษาจีนนะ ผมจะเล่น gameplay ให้ดูนะก็น่าเล่นมากๆเลยนะ ก่อนลงคลิปดึกหน่อยนะผม นี่ เพิ่งฟาร์มเกมเสร็จเนี่ยกินข้าวเสร็จก็มาทำคลิปต่อนะผมเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะนี่ฮะแรกๆมันจะแจกตัวละครมาไม่กี่ตัวแล้วผม แต่ตอนหลังๆเนี่ยจะแจกตัวละครมาเยอะมากนะก็น่าเล่นมากนะผม ภาพสวยนะ นี่ครับผม ไอตัวพระเนี่ยโคตรดีเลย จะแหลกๆหน่อยนะเพราะผมใช้ VPN ของ GoLink นะฮะ ใครมีก็เอามาใช้ได้ VPN ของ GoLink นะฟรีนะฮะ นี่ทำให้ตายครับผม มันจะสอนนะแล้วก็ใช้ตามนี้ เฮ้ยพระเอกจะตายแล้วว่ะ อันนี้ตุ้มเดียวหายครับผม ตัวแบกนะฮะ มันแบบมาทดสอบสองรอบนะ ทดสอบสองรอบก่อนจะเปิดจริงเนี่ย เนี่ยเปิดจริงแล้วนะ Open Beta เนี่ยถ้าใครอยากเล่นนะอยากลองก็ โหลด taptap CN มานะฮะไม่ใช่ Global นะฮะพิมพ์ในกูYouTube เลยนะฮะ taptap CN นะผมนะ ดาวน์โหลดมาก็ติดตั้งนะฮะ เดี๋ยวชื่อภาษาจีนนะฮะชื่อเกมภาษาจีนเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างเนาะ เนี่ย ก็เดินไปเรื่อยๆครับตามตารางตามนี่ผมมีอะไรเจออะไรก็ เดินไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะแนะนำเรื่อยๆเดี๋ยวถึงเวลาก็จะเป็นอีกแบบนึงอะภาพจะสวยกว่านี้อีกนะฮะ ก็เดินไปทำ quest ทำอะไรไปนะผมเนาะ นี่ฮะขึ้นไปบนนี้ปึ้งนะเจอบอสตัวใหญ่ ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินอยู่นะ เจอบอสแล้วนะผม ก็สู้ตรงนี้เลยนะฮะ แนวดีภาพแนวดีสวยด้วย ดูเกจมานานะเกจมานาขึ้นเมื่อไหร่ก็ใช้ท่าไม่ตายทันทีนะ อาจจะแหลกหน่อยนะว่าช่วงนี้ประเทศจีนโดนพายุเข้าเนาะ ขนาดต่อ VPN ยังไม่เขียวเลย <laughs> ขา VPN ยังแดง แดงเลยนะผมนะ นี่ฮะบอสมันตีโอ้นี่เราต้องยอมแพ้นี่หว่า อันนี้ก็เป็นฉากไตเติ้ลแรกนะผมเนาะ โหลดช้าหน่อยนะเพราะว่า VPN ก็ยังไม่เขียวเลย นี่ฮะก็เป็นฉากนะเราสู้เขาไม่ได้นี่มาถึงแล้วนะ ตะกี้ก็เลิกสอนแล้วนะ นี่อยู่ตรงนี้เลยก็ได้ จัดตำแหน่งได้นะผมต่อสู้นะภาพฉากสวยมากตัวละครน่ารัก นี่ฮะมันจะแนะนำใช้ท่าไม่ตายผมป๊าบ นี่ท่าไม่ตายใหญ่นะฮะโคตรอลังการ ตูมเดียวหายนะฮะ ต้องเปิด VPN นะก่อนเข้าด้วยนะไม่งั้นมันเล่นไม่ได้นะ VPN ก็ GoLink นะฮะ GoLink ของฟรีนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำแนะนำโปรแกรม GoLink นะฮะใช้ได้ดีมากสำหรับเล่นเกมจีนนะมีประโยชน์มาก ใช้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์ถ้า UU Booster นี่ใช้ฟรี3วันแรกลื่นจริงอะไรจริงแต่ว่า เสียตังค์ไม่ไหวนะ GoLink ก็พอไปได้ครับนี่ผมก็ใช้อยู่นะ ตัวนี้ค่อนข้างดีเนาะ แต่มันจะแหลกหน่อยนะช่วงนี้ประเทศจีนมีมรสุมนะ ขนาด VPN ก็ยัง แหลกๆเลยนะขนาดพูดถังซานเล่นยังแหลกเลยนะ อันนี้เขาก็บอกมาว่าต้องเล่นไปถึงนู่นนะอันนี้ด่าน 1-2 นะผม ก็เอามาบรรยากาศเกมมาให้ดูนะว่าภาพเป็นแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวจะมีเปิดกาชาไปเรื่อยๆนะถ้าใครสนใจก็เล่นไปเรื่อยๆมันจะมีเปิดกาชาเนาะ กาชาก็ไม่เกลือเท่าไหร่ครับผม นี่อันนี้นักฆ่านะ แรกๆช่วยได้อยู่ครับหลังๆก็ จะเบาแล้วนะครับผมตีไม่ค่อยได้ นี่ตัวละครก็สนุกดีตลกดีนะตัวละคร นี่ให้ใช้ท่าไม่ตายนี่ครับผม นี่ จิ้มเข้าไป ฟึบปุ๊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 บนะเรียบร้อย ผ่าน ขออภัยด้วยนะมันจะแหลกๆหน่อยว่าต่อ VPN GoLink เนาะ เซิร์ฟเวอร์มันก็จะแหลกๆหน่อยนะขออภัยด้วยอันนี้ก็แจกมานะตัวแจก เล่นไปเรื่อยๆมันจะมีแจกตัวแจกตามด่านนะผมเนาะ อันนี้ก็น่าเล่นนะฮะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่สนุกเลยนะ อันนี้เป็นภาษาจีนเนาะบางคนก็ไม่ค่อยชอบ เอาละผมมีตัวกองแล้วนะตัวกองนี่น่าจะฮิวนะผม นี่ฮะผม ฮิวชวบ <laughs> ฮิวอย่างเบานะผม โชว์เข้าไปให้นะ นี่ทำให้ตาย เก็บมานะขึ้นใช้เลยนะทำให้ตายอันนี้ทำให้ตายใหญ่นะผมนี่ฮะ ระเบิดพลังนะฮะ บุ้ม ตัวละครทำออกมาน่ารักนะฮะมีเหงื่อตกมีตาเหลือกด้วยนะฮะ ค่อนข้างทำดีนะฮะขออภัยด้วยมันแหลกๆหน่อยนะนี่ได้ตัวละครมาอีกเพิ่มนะฮะ 1-4 ก็จะมีตัวละครมาให้นะ อ่ะนี่ก็ เก็บของนะเก็บของถ้าผ่านแล้วก็เก็บของตรงนี้นะฮะ อันนี้คืออะไรนะฮะ ไม่ให้จิ้มจิ้มดูก็ไม่รู้อะไรนะ ก็จิ้มจิ้มตามมันนะฮะอ๋อก็เป็นเก็บของเหมือนกันนะผม โอเค ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็ น่าจะเป็นตัวละครเรานะให้ไปจัดทีมหรือเปล่า อ๋อให้อัพนะให้อัพ ทำไมให้อัพตัวนี้วะ อยากอัพตัวอื่นนะ โอเคต่อไป 1-4 นะ ใครสนใจก็ต้องโหลด taptap CN นะ ต่อ VPN ด้วย ถ้าไม่ต่อ VPN นี่จะจอดำนะ แต่ถ้าของใครเราเล่นใน LD Player ก็ได้นะ ยังไงก็ต้องต่อ VPN แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไม่มีลิงก์นะลิงก์คือถ้าส่งลิงก์ไปแล้วมันจะเป็นลิงก์ของ TapTap Global เนี่ยเดี๋ยวผมถ้าใครจะเล่นเกมนี้จริงๆเนี่ยไม่ว่าจะมือถือหรือว่า จะเป็น BlueStacks หรือว่าโปรแกรมทดลองอะไรก็แล้วแต่นะ ต้องก๊อปชื่อ ภาษาจีนนะชื่อเกมภาษาจีนแล้วไปวางใน taptap CN นะครับผมเนาะ น้องลูซี่ไปทักทายไม่ต้องตกใจนะ ตุ๊กแกที่ผมเลี้ยงไว้เองนะเป็นตุ๊กแกตัวเดียวที่รอดจากการจับได้นะ เพราะแม่ผมให้ฮุก31มาจับตุ๊กแกไปหมดนะเหลือมันตัวเดียวที่รอดนะผม <laughs> ก็เลยอยู่ถึงทุกวันนี้นะ อ่ะ 1-5 มีอะไรครับผมก็กวาดไป ผมจะลองเล่นถึง 1-10 นะเผื่อมันจะแจกกระชานะผม อันนี้กดได้แล้วครับผมกด auto ได้เลยนะฮะคูณ2ได้ไหม ไม่ได้นะฮะ นี่มันใช้ skill เองอัตโนมัตินะฮะเร็วกว่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะก็ จะแนะนำเกมใหม่ๆมาเรื่อยๆนะไม่ต้องห่วงนะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกเซิร์ฟใน เซิร์ฟไหนๆเราก็จะหามาให้ท่านนะได้ลิ้มลองกันนะ ช่วงนี้ก็เกมเซิร์ฟจีนนี่คือออกมาเยอะมากๆภาพสวยๆทั้งนั้นนะ แล้วก็อย่าลืมนะเกม มาเวลนะฮะเปิดวันที่ 25 นะฮะถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะฮะ store ไทยด้วยนะฮะร่วมมือกับ Netmarble นะฮะ ก็รอติดตามดูนะฮะ เกมฟอร์มยักษ์ภาพสวยมากนะฮะ อ่ะตอนนี้เขาก็ให้จำรูปไอคอนไว้นะอันนี้เปิดกาชานะผมนะ ก็เป็นกาชาฟรีนะเนาะ ปึ๊บนะฮะ กาชาฟรีน่าจะแจกตัวเดิมนะฮะ นี่ฮะ อ๋อให้หมุนในเข็มนาฬิกา <laughs> หมุนเสร็จก็หยุดนะ โอเค SR ตัวนี้เฮ้ยผมไม่เคยใช้ว่ะ ไม่รู้ได้เหมือนกันไหมถ้าเพื่อนๆได้เหมือนกันก็บอกด้วยเนาะ โอเคออกไปนะฮะ จัดทีมตรงนี้รูปโล่กากบาทนะ จัดตรงนี้นะตรงนี้ขวามือแล้วก็เลือกตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวใหม่มานะผมก็อัพไป นี่ฮะอัพเลเวลไป นี่เลเวล10แล้วนะพอ <laughs> เปลือง แล้วก็อัพตัว damage ผู้ชายไป เดี๋ยวทีมมันจะเบาเกินไปนะผม สักเลเวล10อัพตัวฮิวไปนะครับผมสักเลเวล10หมดไหม เนี่ยดูข้างบนนะทรัพยากรอยู่ข้างบนซ้ายมือนะขวามือเอ้ยขวามือบนนะผม แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อน อันนี้ก็ได้นะตัวนี้นักฆ่านะ ตัวการ์ตูนสวยมากนะบอกเลยว่าตัวการ์ตูนลายเส้นสวยมาก เอาละผมแค่นี้พอนะฮะ ไปลุยต่อนะผม ด่าน1-6นะเดี๋ยวผมจะลุยให้ถึงด่านสุดท้ายนะผม ดูที่มันจะแจกกาชาไหม เพราะตอน closed beta เนี่ยไม่แน่ใจครับ มันแจก10ใบหรือเปล่านะครับผมเนาะ นี่ฮะ นี่ตัวเวทอยู่นี้นะ นี่ฮะใช้แล้วทำให้ตายบึ้มโอ้ตีหมูด้วยแรง อันนี้มันต่อ VPN ของ GoLink นะแหลกๆหน่อยขออภัยด้วยนะ ถ้าไม่ต่อ VPN นี่เข้าเกมไม่ได้เลยนะ จอดำมืดตึ๊บเลยนะ แต่ตอนที่ผมทดสอบผมไม่ต้องต่อ VPN นะ มันผมตอนนั้นผมใช้ลองใช้ LD Player ดูนะโปรแกรมจำลองนะ ลองดูนะไม่ต้องต่อ VPN ก็ลองดูนะถ้าให้ต่อ VPN ก็ ไปหาดาวน์โหลด GoLink มาใช้นะผมเนาะ นี่ฮะบอสด่านนี้แม่งบอสโคตรสวยเลยเห็นไหม ทำตัวละครมาโคตรดีนะฮะ กระจายกำลังกันหน่อย ประมาณนี้ผม ภาพสวยมากผมชอบภาพนะภาพสวยๆโคตรสวยเลย พูดผิดนะ <laughs> ง่วงนอน ขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะ โจมตีเข้าไป ตอนนี้สร้างโล่บาเรียกันตัวเองได้นะ นี่ปล่อยออโต้ไปเลยนะผม ตุ้มนะ50เองว่ะ เนี่ยอยู่ที่การวางตารางด้วยนะบางทีบอสมันโจมตีแบบ เฮ้ยมันโดนทุกตัวเลยนี่หว่า ตัวที่ตายไปผมไม่ได้อัพเนาะนี่ฮะถ้าไม่ตายใหญ่นะผม สวบเข้าให้เรียบร้อย ยังวะเอ้ยเลือดไม่ลดนะดีว่าอัพ10นะตัวนี้ อัพเลเวล14ตัวนะฮะ นี่ครับผม ซัดเข้าไปอีกครับผม แจ่มแมวนะฮะ โอเค ดูซิว่าจะได้ กาชามาเปิดไหมนะผมนะ บอสสวยมากนะตัวละคร ก็ใครชอบเกมแนวๆนี้นะก็ไม่ควรพลาด ต้องมาลองนะภาพสวย อ้าว โถย นึกว่าจะต้องดู cutscene ยาวซะแล้วนะฮะ ผ่านนะฮะเรียบร้อย มันให้กดอะไรนะผม ไปด่านต่อไปนะผม กดตรงนี้ไปด่านต่อไปนะผมเนาะ มีอะไรมันก็แนะนำตามนี้เนาะ โอเค เหมือนอัพหมู่ดาวนะเนี่ยไปเล่น ฉากนี้อีกเนาะ ไม่อยากเล่นเลยอยากออกไปเปิดกระชาแล้วนะก็ประมาณนี้เลยครับภาพ gameplay ต่างๆนานานะ ก็เพื่อนๆก็มาลองดูเอาเนาะ อันนี้มันมุดใต้ดินนะจะไปด่านต่อไปก็มุดใต้ดินนะผม นี่ ไม่รู้ออกยังไงด้วยนะ มันไม่ให้ออกนะมันให้สู้เลยนะ นี่ครับผม อ่ะกดคูณ2ได้ไหม ไม่ได้นะ เลเวลยังไม่ถึง ก็ประมาณนี้พอผ่านด่านหนึ่งตอนแรกก็ก่อนจะผ่านด่านหนึ่งก็มุดใต้ดินไปใช่ไหมไปโผล่อีกด่านหนึ่งแล้วก็ตอนเนี้ยพอจะผ่านด่านสองมันก็มุดใต้ดินมา ก็เจอพวกศัตรูใต้ดินนี่แหละนะฮะอย่างงี้ก็ กระชาก็เพื่อนๆเอาไปเปิดเองแล้วกันเนาะเพราะมันต้องใช้เวลาเล่นนานนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะยังไงก็ขอบคุณนะทุกท่านนะที่สนับสนุนช่องผมด้วยนะขอยังไงก็ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกท่านเลยนะอยู่เย็นเป็นสุขนะคิดสิ่งใดขอสมปรารถนานะก็เกมภาพประมาณนี้เลยนะภาพสวยๆแบบนี้แหละนะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นเนาะ เพื่อนๆก็ไปเปิดระบบเอาเองนะ มันจะได้แบบ ไม่เสียเวลาจนเกินไปนะ เดี๋ยวผ่านด่านนี้ก่อนนะผม ไม่น่ายาก มันจะแหลกๆหน่อยเนาะ เพราะมันไม่ได้เปิดที่ไต้หวันเนาะแถบถ้าเป็นแถบ global เนี่ยสบายเลย อันนี้เป็นเกมประเทศจีนเลยนะ CN เลยนะผมนะ โอเคอาจจะมีการแหลกๆหน่อยนึงนะขออภัยด้วยนะฮะ น่าจะผ่านแล้วแหละ ไปอีกโลกหนึ่งได้แล้วครับผม โอเค มุดจากใต้ดินโผล่มา <laughs> น่าจะโผล่มาอีกฉากหนึ่งแล้วนะบึ๊บเนี่ยมาแล้วนะ นี่ไป ขึ้นไปจาก ไม่ใช่ใต้ดินเนี่ยเหมือนแบบว่าอยู่ อวกาศเลย <laughs> ไปฮะ ประมาณนี้ ทีนี้มันให้ประจนภัยต่อนะ ผมกะจะเปิดกระชายให้เพื่อนๆดูนี่มันไม่ให้เปิดเลยว่ะ อันนี้ก็อัพนะอัพตัวนี้เรานะอัพทำให้ตายใหญ่เรานะ นี่อัพแม่ทัพเรา โอเคออกไป มันให้ไปต่อสู้นะฮะ นี่ด่าน2ต่อนะเปิดแล้วนะผมนี่ ประมาณนี้นะผม ไม่ผมจะไปดูในซองจดหมายมีอะไรบ้างนะผม โอเคกลับบ้านก่อน ดูในซองจดหมายก่อนรับของก่อนนะผม อันนี้อะไรยังไม่ได้นะฮะ นี่ฮะของฟรีป่ะ มีกระชาใบเดียวนะผม เพชร50กระชามีไหม อันนี้ใบอะไรไม่ทราบนะ ล็อกอิน7วันนะผมได้อะไร นี่ได้ตัวละครสูงโอ้ได้ตัวนี้เลยนะ ล็อกอิน7วันได้ตัวละครนี้เลยนะ SSR เลยนะผม รับของก่อนเนาะ <laughs> งกนะงก นี่ 2,800 เพชรไม่รู้เปิดกระชาได้ป่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ากระชาใช้เท่าไหร่ โอ้โห เก็บเพชรตั้งเยอะครับผม ยังไงผมก็เปิดให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันน้อยอ่ะ โอ้โห อ่ะ กระชาลูกบาศก์แล้วกันนะฮะ เปิดมาได้ตัวอะไรนะฮะ หมุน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 แล้วเปิด เฮ้ยเฮ้ยตัว SSR เหรอ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ว่ะโถได้ตัว SR ธรรมดานะผม อ๋ออันนี้เปิดจนกว่าจะพอใจนี่ว่ะนี่ เปิดได้20ครั้งครับผม นะฮะ เปิด20ครั้งเลยนะจนกว่าจะพอใจนะฮะประมาณนี้ ค่อนข้างจะดีเฮ้ย ทำไมไม่มีเอ้ยมาแล้วมาแล้วครับผมตัว SSR นี่ไง ไม่เอานะไม่เอาเราไม่เอา เราไม่เอาอ่ะตัวไม่สวย <laughs> ไม่ได้เล่นจริงจังเลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูแต่ว่า มันอยากได้ SSR ตัวที่ดีกว่านี้นะผม ดูอ่ะไม่มีโอกาสได้เลยว่ะ เหลือ12ครั้งครับผม ถ้าใครเปิดได้ตัวทองนะผมแนะนำว่าให้รีบเอานะครับผม โอ้โห SR 3ตัว นะ เฮ้ยมาแล้วผม ตัวเดิมเลยว่ะ ไม่เอานะผมให้เพื่อนๆดูก่อน ทำไมมันมาแต่ตัวนี้วะ แสดงว่าตัวไม่เก่งแน่นอนเลยมาแบบ ซ้ำบ่อยมาก ตัวทองไม่มาเนี่ย ไม่มานะผม <laughs> มาแล้วครับผม ตัวนี้แหละนะฮะ เอายังไงอะ ตกลงใช่ไหม เอา โธ่กดผิดนะฮะตกลงอันไหนวะ ก็ถูกแล้วนี่กดแบบตะกี้นะกดแบบผมแหละตะกี้นะถูกแล้วถูกแล้ว โอ้นึกว่าเลือกผิดนะขออภัยด้วย โอเคนะ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะตัวละครนี้นะผม นี่ จัดทับก่อนนะ เอาตัวประหลาดออกก่อนนี่ไงมันจัดให้เลยว่ะ มันจัดตัวที่ดีที่สุดให้เลยครับผมเนี่ย อัพไปนะผม อัพไปเลเวลให้เต็มเลยนี่เต็มแล้วนะผม ไปจัดกันนะผมนะ สักด่านนะผม มันจัดให้อัตโนมัติเลยนะตัวละครที่เก่งๆนะ ไหนวะ เอาตัวนี้ออกมา เฮ้ย ไม่เอาออกไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมเอาลงไม่ได้วะ แปลกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาลงไม่ได้นะขออภัยด้วยนะไม่รู้เป็นไรนะแปลก เฮ้ยทำไมเอาลงไม่ได้อะ อ๋อต้องกดออกแบบนี้โถ งงตั้งนานนะเป็นตัวแท้งด้วยนะผมนี่ โอเคลุย มันต้องจิ้มตัวละครออกครับผม นี่กลางโลให้ทั้งทีมครับตัวโคตรดีนะได้มา แจ๋วเลยนะฮะ ผ่านแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ดู damage เลย เอาเป็นว่าเพื่อนๆไปเล่นเองแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะก็ มันมีให้เลือกลูกบาศก์ฟรีนะฮะ เปิดจนกว่าจะพอใจ 20 ครั้งนะไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ใครอยากเล่นทำตามที่ผมบอกนะไม่งั้นหาเกมไม่เจอนะ ไงฝากไว้ด้วยนะช่อง mtogame กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม